สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ผู้วางรากฐานการแพทย์ไทยที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ พระองค์ได้ทรงทำการเกี่ยวกับการแพทย์มาหลายประการ มีทั้งเกี่ยวด้วยการศึกษาวิชาแพทย์ การศึกษาวิชาพยาบาล การสาธารณสุข และการค้นคว้าวิจัยในทางแพทย์ ในเรื่องเหล่านี้ พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือกรุงสยามอย่างมหาศาล สิ่งนี้มีค่ามาก ด้วยเหตุว่ามาเหมาะแก่กาลเวลา โดยช่วงเวลานั้นเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของโรงเรียนแพทย์ ที่ต้องเปลี่ยนฐานะจากโรงเรียนที่ขาดแคลนสถานที่และเครื่องมือ รวมถึงครูที่ได้รับการฝึกฝนมา ให้ขึ้นมาเป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ และยิ่งกว่านั้น ในช่วงเวลาแรกๆที่ยังไม่สำเร็จ ปีแรกย่อมเป็นปีที่ยากลำบากที่สุด และเมื่อการนั้นสำเร็จแล้ว ผู้ที่ริเริ่มย่อมเป็นผู้ที่ควรได้รับการสรรเสริญอย่างใหญ่หลวง เพราะเหตุที่ว่าแม้ภายหลังจะสำเร็จผลสูงสุดเพียงใดก็ตาม ก็จำเป็นจะต้องมีพื้นรากฐานที่ดีมาก่อน ข้อมูลส่วนหนึ่งจากบันทึกของนายประยุทธ์สิทธิพันธ์จากหนังสือเรื่องราชตระกูล เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ ซึ่งสมเด็จพระราชบิดาเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์แม้จะด่วนมาสิ้นพระชนเสียในเวลาที่พระชนมายุยังอยู่ในเขตมัชฌิมวัย แต่พระองค์ก็ทรงได้ใช้เวลาเท่าที่ทรงมีอยู่นั้น เพื่อขวนขวายแสวงหาความรู้ส่วนพระองค์ และทรงประกอบกิจต่างๆ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่คนอื่นๆเป็นอเนกประการ โดยสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นี้ได้ทรงเลือกเอาทางที่จะบำรุงการแพทย์ให้เจริญ และจำกัดลดจำนวนความไข้เจ็บของพสกนิกรชาวสยามให้น้อยลงเป็นพระกรณียกิจ ซึ่งการเหล่านี้เป็นเหตุให้เกิดคุณความดีอย่างใหญ่หลวงต่อประเทศไทย และผลของการนั้นดำรงอยู่ต่อมาไม่มีวันจืดจาง สิ่งเหล่านี้เห็นว่าพระชนชีพของพระองค์นั้นได้ทรงเสียสละเพื่อปวงชนชาวไทยไปมากเพียงใด ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นี้ยังได้ประทานที่ดินและตึกกับทรงช่วยในการฝึกฝนบุคคลให้เป็นครู ในส่วนที่ทรงบริจาคทรัพย์นั้น มีการประทานเงิน 200,000 บาทในช่วงเวลานั้น แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อเป็นทุนส่งกุลบุตรไปศึกษาวิทยาการณต่างประเทศ ในวิชาการแพทย์ และวิทยาศาสตร์ขั้นต้นของการแพทย์ เงิน 180,000 บาทสำหรับสร้างตึกโรงเรียนแพทย์และโรงพยาบาล เงิน 75,000 บาทสำหรับของนางพยาบาล เงิน 25,000 บาท เป็นเงินเดือนของนางพยาบาลชาวต่างประเทศ เงิน 3,840 บาทสำหรับตั้งต้นในการค้นคว้าวิจัยทางการแพทย์ ให้แก่ผู้เรียนจบหลักสูตรแพทย์ เงิน 16,000 บาทสำหรับให้มีแพทย์ที่โรงพยาบาลแมคคอมิดที่เชียงใหม่ 1 คน และนอกจากจะทรงบริจาคทรัพย์สำหรับการเกี่ยวสาธารณชนโดยทั่วไปเหล่านี้แล้วยังได้ประทานทุนเล่าเรียนส่วนพระองค์เพื่อให้กุลบุตรชายหญิงได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาแพทย์วิชานางพยาบาลและวิทยาศาสตร์ขั้นต้นของการแพทย์ซึ่งคงจะเป็นเงินหลายแสนบาทเมื่อคำนวณแต่โดยต่ำๆแต่ก็คง 700,000 800,000 บาทที่ได้ประทานโดยตรงหรือโดยทางอ้อมนั่นก็เพื่อประโยชน์ที่จะบำรุงกรมแพทย์ในกรุงสยามให้รุ่งเรืองขึ้นและด้วยพระราชกรณียกิจของพระองค์ดังนี้แล้วจึงส่งผลดีต่อการแพทย์ไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้อีกทั้งพระกรุณาธิคุณส่วนพระองค์ก็ยากที่จะจบเป็นรายการย่อลงมาได้ในส่วนที่เกี่ยวด้วยการศึกษาวิชาแพทย์และพยาบาลสถานที่การสนับสนุนโดยน้ำพระทัยในส่วนอื่นๆอีกมากมายการที่ทรงเลือกศึกษาวิชาแพทย์โดยพระองค์เองการที่ทรงช่วยเหลือให้ไทยเราได้รับการร่วมมือของ ร็อกกี้เฟลเลอร์มูลนิธิสิ่งเหล่านี้จะนำมาประเมินค่าย่อมไม่ได้อีกทั้งพระดำริการแนะนำและการช่วยเหลือของพระองค์ต่อกรมสาธารณสุขในเรื่องงานประจำและการจัดการต่างๆรวมถึงเรื่องที่คิดจะสร้างโรงเรียนสาธารณสุขก็กำหนดมูลค่าไม่ได้เช่นเดียวกัน ในระหว่าง10 ปีสุดท้ายของพระชนชีพของพระองค์ท่านเห็นได้แน่ชัดว่าทรงเป็นผู้ช่วยบำรุงอุดหนุนการแพทย์ในกรุงสยามให้เจริญมากกว่าคนอื่นๆการที่พระองค์ได้เสด็จสิ้นพระชนม์ไปเสียนั้นสำหรับโรงเรียนแพทย์เจ้าหน้าที่ในการแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลศิริราชรู้สึกโทมนัสเป็นการส่วนตัวการวิทยาศาสตร์และการงานของโรงเรียนแพทย์ด้วยทุกคนเสียใจอาลัยในการที่มาสิ้นพระชนม์ไปอย่างลึกซึ้งนั่นก็ด้วยว่าพระองค์ท่านเป็นผู้ที่สนับสนุนค้ำจุนอย่างประเสริฐแก่โรงพยาบาลและความเจริญทางการแพทย์ของสยามพระองค์ท่านทรงยกย่องบุคคลผู้มีความเป็นไปในส่วนตัวและความประพฤติในวิชาชีพที่ดีงามงดงามอย่างสูงสุดทรงเห็นว่าการแพทย์และการพยาบาลนั้นเป็นการเตรียมตนอย่างพร้อมมูลให้บุรุษและสตรีผู้มีธรรมเพื่อจะดำเนินชีวิตให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นความสนับสนุนช่วยเหลือของบุคคลเช่นนี้โดยที่พระองค์ไม่คิดถึงทรัพย์ที่ทรงบริจาคก็ยังมีค่าอันล้นเหลือแก่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นคณะเราเหล่าแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่จึงเป็นผู้ที่ได้รับความโทมนัสอันจะกลับพลันหายได้ยากยิ่ง และแม้เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลได้เสด็จสิ้นพระชนม์แล้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยังได้รับส่วนในพระมรดกจากพินัยกรรมที่ทรงแสดงพระประสงค์ไว้ว่าแม้พระองค์ท่านเสด็จสิ้นพระชนม์แล้วให้ผู้ที่ได้รับมรดกบำเพ็ญกุศลถวายพระองค์ท่านโดยให้บริจาคเงิน 500,000 บาทให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและให้จ่ายเงินจำนวนนี้เพื่อให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งไว้เป็นทุนหาผลประโยชน์เพื่อบำรุงการศึกษาพยาบาลการศึกษาแพทย์และการศึกษาสุขาภิบาลของไทยให้มีความเจริญรุดหน้าต่อไป แม้พระองค์จะด่วนสิ้นพระชนม์ไปเสียตั้งแต่การนั้นเพิ่งเริ่มต้นไว้อย่างดีงามและเพื่อเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความสวามิภักดิ์ต่อพระวิริยะอุตสาหะและเพื่อให้การจัดทำเป็นไปตามพระปรารถนาอันสูงสุดการนี้จะต้องดำเนินต่อไปและต้องไม่ให้งานที่ทรงช่วยเหลือเริ่มต้นไว้นั้นเสื่อมถอยหรือล้มลงไปได้เลยจึงได้มีผู้ทำเครื่องหมายถวายเป็นการตอบแทนในทำนองที่กล่าวมานี้เพื่อเป็นการระลึกถึงแด่สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลพระองค์นี้มี2รายมาแล้วคือ ร็อกกี้เฟลเลอร์มูลนิธิได้ตกลงขยายกำหนดเวลาร่วมมือในเรื่องให้มีอาจารย์ชาวต่างประเทศมาช่วย6คนนั้นต่อไปอีกปีหนึ่งซึ่งตามกำหนดเดิมพวกอาจารย์จะหมดสัญญากลับออกไปในปลายปีและอีกรายหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้แสดงความจำนงแล้วว่าจะช่วยดำเนินกิจการแพทย์บางส่วนที่พระองค์ได้ทรงเริ่มต้นไว้แล้วนั้นพระธุระของพระองค์ท่านถือว่าเป็นอันสำเร็จและพระเกียรติคุณความดีที่ทรงทำไว้นั้นก็ยังดำรงอยู่ไม่จืดจางและกำลังผลิตดอกออกผลให้ปวงชนชาวไทยได้ใช้แม้ว่าพระองค์ท่านจะได้เสด็จไปอื่นก่อนแล้วก็ดี และสุดท้ายนี้มูลค่าอันแท้จริงผลแห่งพระกรณียกิจที่ทรงได้ปฏิบัติไปแล้วนั้นยิ่งนานปีเข้าก็จะยิ่งเห็นได้ชัดขึ้นผู้ที่จะบันทึกเหตุการณ์ต่อไปก็จะรวบรวมพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในภายหลังเข้าด้วยกันแล้วจะได้เห็นผลของสิ่งเหล่านี้ชัดเจนกว่าที่เราได้เห็นในเวลานี้หรือแม้แต่ในเวลานี้ก็กล่าวได้ว่าโดยการที่พระองค์ทรงเอาธุระในการแพทย์นั้นพสกนิกรชาวไทยเป็นหนี้บุญคุณต่อพระองค์ท่านไปชั่วกาลนานไม่สามารถจะทำอนุสาวรีย์อันใดให้ใหญ่โตมโหฬารพอที่จะสนองพระเดชพระคุณได้ถ้าทรงสามารถทราบโดยพระญาณวิถีอันใดก็คงจะไม่มีอะไรเป็นที่พอพระทัยไปยิ่งกว่าที่ทรงทราบว่าเราได้ดำเนินการในเรื่องที่ได้ทรงพระเมตตากรุณาธิคุณเริ่มต้นเอาไว้นี้ต่อไปนั่นก็เพื่อผลประโยชน์ของปวงชนชาวไทยทุกคนตราบกาลปวสานนั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LABช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์